อ่ะโจทย์ให้ M มาให้ U มา แล้วก็มีแรงมากระทำในแนวเดียวกับ การเคลื่อนที่ อันนี้โจทย์ให้อะไรมาเอ่ย ความเร่งใช่ไหมให้ A มา อยากทราบว่าภายในเวลาสิบวินาที ให้ T มา อนุภาคนี้จะมีพลังงานจลน์เท่าไหร่ อ่าแล้วมีพลังงาน ที่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ถามสองคำถามเลย พลังงานที่เปลี่ยนแปลงเราใช้เป็นเดลต้า อี เค นะ นะได้เนาะ เราเข้าสูตร อี เค ก่อน อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ก็แทนค่าหนึ่งส่วนสอง M ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง V อันนี้ V เราทราบไหม เราไม่ทราบ แต่เราทราบอะไรครับ ทราบ U ทราบ T ทราบ A ใช้สมการการเคลื่อนที่แนวตรง งั้น V ตรงนี้เราจะหาได้จาก V เท่ากับ U บวก เอ ที อ่า V ได้เท่าไหร่ แปดสิบ เมตรต่อวินาที อย่าลืมกำลังสองนะ อันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แปดสิบกำลังสองก็ แปดแปดหกสิบสี่ เติมศูนย์อีกสองตัว อ่ะ ตัดเลย สองตัดหกสิบสี่ ได้เป็น สามสิบสอง ได้แล้วคำตอบที่หนึ่ง ต่อมาเราหาค่าการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน เดลต้า อี เค จำสูตรได้ไหมเอ่ย เดลต้า อี เค ที่วงให้ตรงนี้ อ่ะเห็นไหมตรงนี้ก็คืออะไรครับ ก้อนนี้เลย หนึ่งสอง เอ็ม วี กำลังสองลบหนึ่งสอง เอ็ม ยู กำลังสอง อ่ะเราก็แทนไป เพราะนั้นเดลต้า อี เค ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย M ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง V เราคำนวณแล้วก็คือเท่าไหร่ครับ แปดสิบกำลังสองลบ หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ก็คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ U U โจทย์ให้มาก็คือ ยี่สิบกำลังสอง
เราเอาสามสิบสองมาเลยได้ไหม
อะไรนะ อ่า สามสิบสองได้เลยไหม ได้ เฉพาะเทอมนี้นะ นี่เฉพาะเทอม เทอมที่แรงเงานะ ได้ สามสิบสองมาเลย ก็ต้องมาคิดเทอมหลังอยู่ดี อ่า เพราะฉะนั้นพลังงาน เดลต้า อี เค ต่างกันที่ สามสิบ จูล ข้อที่สี่ครับ ให้มวลมาให้ความสูงมาตามหาพลังงานจลน์ ใส่สูตรไปก่อนเลย อี เค เท่ากับ หนึ่ง สอง M V กำลังสอง อ่ะ ก็แทนค่า คูณ M ก็คือสอง แต่คราวนี้เราไปติดค่าอะไร ค่า V V โจทย์ไม่ให้ แต่เราหาได้จากสมการแนวดิ่ง ก็ได้เป็น v กำลังสองเท่ากับ u เป็นศูนย์บวก สอง g s คือ ยี่สิบ g ตรงนี้แทนเลย g เป็นสิบนะ สิบคูณสองก็เป็นยี่สิบ v กำลังสองเท่ากับสี่ร้อยเพราะฉะนั้น v เดียวได้เท่าไหร่ v เดียวก็เป็น รูทสี่ร้อยนะรูทสี่ร้อย v ก็จะเป็นยี่สิบเมตรต่อวิ ทีนี้เราคูณยี่สิบเข้าไป อย่าลืมกำลังสองด้วย ตรงนี้ก็ตัดเลยครับ ตอบได้เลย อ่ะผ่านได้ ของเราที่ห้องยังไม่ได้ขึ้นเรื่องนี้ใช่ไหม ยังเรียนเรียนไปก่อนเลย อ่ะข้อห้าใช่ไหม อัตราเร็วของวัตถุเพิ่มเป็นสองเท่าของเดิม อยากทราบว่าพลังงานจลน์มีค่าเป็นกี่เท่าของเดิม งั้นเราก็ตั้งสมการเหมือนเดิม อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เขาพูดถึงพลังงานจลน์ อันนี้บอกว่าอัตราเร็วเพิ่มใช่ไหมเพิ่มขึ้น อ่าก็ได้เป็นอะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น อี เค หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่งกำลังสอง สมการที่หนึ่ง สมการที่สองก็คือเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็ อี เค หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สองกำลังสอง อยากทราบว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราก็ นำสองหารอะไร สองหารหนึ่งเหมือนเดิม อ่าอันนี้เราเราเราเติมอันนี้ไปด้วยนะ อี เค ห้อยหนึ่งอันนี้ อี เค ห้อยสอง อ่าก็จะเป็น อี เค สองส่วนด้วย อี เค หนึ่ง อี เค สองเราเป็นเท่าไหร่หนึ่งส่วนสอง M V V ของเราเป็นสองเท่าใช่ไหมก็เป็นสอง V กำลังสอง ทันไหม นะตอนนั้นก็ หารด้วย หนึ่งส่วนสอง M ตรงนี้ก็จะเป็น V หนึ่งกำลังสอง อ่ะอะไรตัดได้ หนึ่งส่วนสองตัดนะ M ตัดไหมตัด ได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะเป็น อี เค สองต่อ อี เค หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สองกำลังสองก็เป็น สี่ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเป็น อี เค สองเท่ากับ สี่เท่าของ อี เค หนึ่ง ทันเปล่า ถ้าเป็นเชิงเปรียบเทียบเราจะได้ไหมได้เนาะ แนวเนี้ย ต้องตั้งสองสมการแล้วก็จับสองหารหนึ่งตลอดเลยเพราะว่าเราเจอมาน่าจะอันนี้เป็นข้อที่สามแล้วเนี่ย เปรียบเทียบ อ่ะลองดูข้อหกบ้าง ข้อหก กลิ้งลูกบิลเลียดมวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมอันนี้ให้อะไรมาให้ M มา อ่ากลิ้งไปโดยมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน ศูนย์จุดสอง อันนี้โจทย์บอกเลยมา มิว ด้วยความเร็ว สี่ เมตรต่อ วินาที นั้น สี่ เมตรตรงนี้โจทย์บอกอะไรเรามา U ป่ะ บอก U เรามา อยากทราบว่ากลิ้งไปได้ไกลเท่าไหร่ ถามหานะครับตรงนี้ ถามหา S นะได้ไกล อ่ะก็มา เข้าสู่เราก็จะเป็นอะไรครับข้อนี้ ข้อนี้ให้สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานมาด้วย ศูนย์จุดสอง งั้นเราหาเราจะหางานของแรงเสียดทาน นะ ดับเบิลยู เอฟ เท่ากับค่าของพลังงานจลน์ อี เค ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือว่าโจทย์ให้ค่ามิวมา สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานแสดงว่า โจทย์ให้แรงเสียดทานมา เราก็หางานของแรงเสียดทานเท่ากับพลังงานจลน์ที่ลูกบิลเลียดเนี่ยเคลื่อนที่ไป เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเราได้จากอะไรครับ F เท่ากับอะไร มิว N N ของเราก็คืออะไร เอ็ม จี ใช่ไหม นี่นะ สูตรของแรงงานของแรงเสียดทานได้จาก เอฟ เอส นะอันนี้เราเพิ่มไป อันนี้ก็ต้องคูณ S ด้วย พลังงานจลน์ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง อ้าวแก้สมการหา S มา เพราะฉะนั้นลูกบิลเลียดอ่ะ เป็นลูกลูกเดียว เราตัด M ได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นอะไรครับ มิว จี เอส เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง V กำลังสอง หา S ออกมา S เท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น V กำลังสองส่วนด้วย สอง มิว จี เอส อ่า สอง มิว G เพราะว่า S เราย้ายมาแล้ว อ่า หลุดละตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเท่าไหร่ S เท่ากับ V เป็น สี่กำลังสองส่วนด้วย สอง มิว ศูนย์จุดสอง G ก็คือ สิบ ตรงนี้เราก็ตัดได้เลย ศูนย์ ตัด ศูนย์ ตรงนี้ก็ได้เป็นเท่าไหร่ สิบหก ส่วน สี่ อ่ะ S เท่ากับ สี่ เมตร โอเค ผ่าน ข้อนี้ อ่ะลองดูข้อหนึ่งข้อเจ็ด อ่าวัตถุก้อนหนึ่งมีมวล ให้มาเจ็ดกิโลกรัม วางอยู่บนพื้นราบเกลี้ยงราบเกลี้ยงนี้คืออะไรแรงเสียดทานไม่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 มีนะแรงเสียดทานเป็นศูนย์ นะต่อมาถูกแรงยี่สิบนิวตันดันให้เคลื่อนที่เป็นระยะสิบเมตร ระยะสิบเมตรก็คือระยะอะไรครับ S อ่าเพราะนั้นเปลี่ยนจาก ยี่สิบเป็นยี่สิบห้านิวตัน เพิ่มเพิ่มขึ้น นะระยะก็ต้องเพิ่มขึ้นครับเป็นหกเมตร ถามว่าพลังงานจลน์และอัตราเร็วของ วัตถุเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็ได้จากงานเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจลน์ สองช่วงนะงานสองช่วงก็เป็นงานช่วงที่หนึ่งบวกกับงานช่วงที่สอง อันนี้ก็เป็น อี เค สอง ลบ อี เค หนึ่ง สูตรงานเราได้จากอะไรครับ W เท่า เอฟ เอส ใช่ไหม อ่า เอฟ หนึ่ง เอส หนึ่ง บวก เอฟ สอง เอส สอง เทอมเนี้ยเนื่องจากพลังงานจลน์อ่ะเริ่มเคลื่อนที่นะ เราไปศูนย์เลย เหตุผลมาจากตรงไหนครับตรงนี้ ตรงเนี้ย U เราอ่ะเป็นศูนย์ อ่ะลองแทนค่าดูแทนค่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ บอกมาข้างบนแล้วนะ F เท่าไหร่ นะลองดูค่า อี เค ได้เท่าไหร่ อ่าลองหาพลังงานจลน์เอง อ่ะอะไรเอ่ย ค่าพลังงานจลน์เราได้เท่าไหร่ได้สามร้อยห้าสิบใช่ไหมก็แทนไป เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะตรงนี้ให้ m เราเจ็ดเนาะตรงนี้ก็คูณ v นะก็ตอบได้เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าถามหาอัตราเร็ว สุดท้ายนะเท่าไหร่ ตรงนี้เราก็ย้ายสองขึ้นไปคูณกับสามร้อยห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเท่ากับเจ็ด v กำลังสองเพราะนั้น v กำลังสองก็ได้เป็น เจ็ดส่วนร้อย อ่ะ v กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย v เดียวก็เป็น รูทร้อย v ก็ได้ตับสิบเมตรต่อวินาที พลังงานสปริงโอเคงั้นข้างหน้ามาขึ้นสปริงนะ ข้อแปด